หลังจากมีฉากเลิฟซีนนะครับระหว่างคู่ขวัญเบลล่าราณีและโป๊ปธนวรรธน์ในละครร้อยเล่ห์มารยาครับที่เพิ่งจะออนแอร์ไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นฉากที่ทำเอาแฟนละครหลายคนฟินจิกหมอนกันไปตามๆกันครับแต่ก็มีฉากแบบนี้เนี่ยออกมาก็ต้องถามคนรู้ใจของฝ่ายหญิงอย่างคุณเวียร์นะว่าหวงบ้างไหมซึ่งเวียร์เองก็เผยครับว่าไม่หวงเพราะเข้าใจดีว่าเป็นการแสดงไม่เอามาคิดมากแน่นอน
จริงๆผมไม่ได้ดูครับ แล้วก็ผมไม่ได้ ซีเรียส แล้วก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นการทำงาน ซึ่งจริงๆแล้วผมก็เป็นนักแสดงผมจะรู้ดี เพราะว่าผมก็ผ่านฉากเลิฟซีนมาเยอะมาก แล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกเฉยๆนะครับ เรื่องงานนี้เราต้องปล่อยให้แบบลุยกันเต็มที่ เพราะว่าเราไม่อยากให้ต้องมามีอะไรมาขัดขวาง การทำงาน ซึ่งมันเป็นศิลปะที่มันต้องใช้ศิลปะในการทำงานอะไรเงี้ยพอมีอะไรต้องมาคิดว่าต้องทำอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้เนี่ยผมว่ามันอาจจะทำให้ไม่โฟล์ในการทำงาน
ก่อนหน้านี้แบบมีมีได้ดูแล้วแบบเขินกันเองไหมพี่เวียบอก
มีแต่น้องอะชวนให้ดู เราก็บอกว่าก็ดูอยู่แต่ว่าก็แบบมันก็ถ้าว่างก็ดูอ่ะอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับแต่ว่าเรา เราก็สนับสนุนผลงานเขาอยู่แล้ว ก็แบบแอบตามดูว่าแบบเป็นไงเรตติ้งเป็นยังไงบ้างยอดลงยอดไลฟ์อะไรเงี้ยคนดูอะไรเงี้ยก็มามาคุยมาโม้ให้ฟังตลอดครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ